สนับสนุนโดย mthai.com คลึกคลื้นทุกวินาที อัปเดตทุกลมหายใจ
ดำน้ำอยู่ กลับมาสู่ช่วงที่ 3 แล้วนะคะ กับช่วงเด็กเทคโน ช่วงนี้นะคะเราก็จะมีเรื่องข่าวไอทีเทคโนโลยีต่างๆ มาอัปเดตกันนะคะ
อ่า
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะยังเป็นเรื่องของ iPhone4 อยู่เหมือนเดิม แต่เป็นเรื่องคีย์บอร์ดแบบ smart มากๆ
นะฮะ นะครับจริงๆเนี่ยบอกก่อนเลยนะครับเจ้า iPhone เนี่ยนะฮะคือจริงๆสำหรับสาวกที่ใช้ iOS เนี่ยก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในตระกูลพวกนี้เนี่ยแต่จะมีปัญหาเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าบางคนเนี่ยใช้
อืม
BlackBerry มา หรือบางคนเนี่ยใช้โทรศัพท์ที่มีปุ่มกด
คือ
ก็จะไม่คุ้นเลยกับทัชสกรีน
ใช่คือหลายคนนะคะที่ยังเลือกใช้ BlackBerry อยู่เนี่ยไม่เลือกใช้ iPhone เนี่ยเพราะว่า มันไม่ถนัดเวลาจะขับรถก็แบบกดไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับสำหรับตอนนี้นะครับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดครับเรียกว่าใหม่ล่าสุดแต่ทำนะเพื่อออกมาตอบสนองกับคนที่แบบยังไม่อยากจะใช้ทัชสกรีนเนี่ยนะครับนี่เลยนะครับคือ
อืม
Smart Keyboard ของ iPhone4 นะครับ เช้านี้นะครับกองนี่ครับเป็นกองบรรณาธิการเว็บไซต์ a r i p เนี่ยนะครับได้ค้นพบไอเดียอย่างหนึ่งนะครับไปเปิดพบนะฮะสำหรับ
ค่ะ
iPhone เนี่ยนะครับซึ่งรับรองนะว่าคุณผู้อ่านเนี่ยต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับโดย
ค่ะ
Smart Keyboard เนี่ยเป็นคอนเซปต์ของนักออกแบบชาวจีนนะครับโดยใช้ชื่อว่าหญิงหยางนะครับ
อืม
จาก iComotion Lab นะครับซึ่งผลงานชิ้นนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก Smart Cover ของ iPad 2 นะครับอย่างที่เราเคยรายงานไปแล้วนะครับเป็นแป้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งกล่าวคือเจ้า Smart Keyboard ตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะนะครับเป็นแผ่นเนี่ยบางที่พับได้แบบนี้นะฮะ
อ่า มาแล้วนะคะ
แบบนี้เลยครับคือพับได้นะครับพร้อมปุ่มต่างๆใช่ครับ
แผ่นบางนี่ไม่ใช่กระดาษมาลอยมาแปะนะคะเป็นคีย์บอร์ดนี่เอง
คือน่าจะใช้วัสดุทำเนี่ยน่าจะเป็นโพลิเมอร์พลาสติกอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับที่ใสๆหน่อยอะไรนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยใช้เป็น
ค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้มีคนชี้พุงผม
ต่อค่ะ
โปรดิวเซอร์ชี้พุงทำไมนะฮะนี่เลยครับก็คือว่าเนี่ยแหละเราก็จะกดใช้งานได้นะครับ
อย่างสะดวกมากขึ้น
เหมือนเป็น BlackBerry แหละเหมือนเป็นอย่างอื่นยี่ห้ออื่นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังเรืองแสงได้ด้วยเวลาอยู่ในที่มืดนะครับ
โอ้โหเจ๋งมากๆอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับนี่เลยนะครับ
เฮ้ยแล้วมันไม่เกะกะเลยนะเพราะมันพับเก็บได้ข้างหลังอ่ะ
ไม่เกะกะ ถูกต้องครับลักษณะเนี่ยถ้าเกิดใครใช้เป็นเจ้าถ้าเกิดให้เห็นภาพมากขึ้นถูกต้องครับ
โอ้ my god มีหลายสีด้วยอุ้ย สีชมพูน่ารักมาก
ใช่ครับ ซึ่งการพับตัวนี้นะครับก็คือทำหน้าที่เนี่ยเหมือนขาตั้งเป็นแบบเดียวกับ Smart Cover ของ iPad 2 เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้มันคล้ายๆกับถ้าเกิดใครเนี่ยเคยใช้เป็น
อ๋อ
MacBook ต่างๆ MacBook Pro MacBook Air อะไรต่างๆที่เป็น
ที่เป็น
คอมพิวเตอร์ Macintosh เนี่ยครับมันก็จะมีแผ่นแบบนี้เหมือนกัน
แผ่นใสๆรอง Keyboard เอาไว้เพื่อไม่ให้เป็นรอยอ๋อมันก็คือเป็นวัสดุเดียวกัน
ถูกต้องเพื่อรองเอาไว้แบบนั้นเลย นั่นแหละครับแบบเดียวกัน ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยนะเพราะว่ามันสามารถที่จะกันหน้าจอของพวกคุณได้
ใช่ด้วยแล้วก็เป็นขาตั้งด้วยในเวลาเดียวกันอะราคาเท่าไหร่มีบอกไหมเนี่ย
นะครับ ยังเลยครับถ้าเกิด
อันนี้ยังเป็นไอเดียอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าอยากจะได้อะไรเนี่ยเข้าไป search ได้นะครับชื่อเนี่ยคือ Smart Keyboard for iPhone4
ค่ะ
นะครับนะครับ
พี่เต้ like หรือ love เฮ้ยโจชอบมากเลยอ่ะ
3 2 1
1 2 3
นะฮะ
like เฉยๆ
ใช่แค่ like นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือบอกเลยนะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำมายากอะไรขนาดนั้นที่จะสามารถคือสามารถใช้นิ้วจิ้มแบบไม่มีปัญหาอยู่แล้วยิ่ง iPhone4 เนี่ยตัวระบบของ touch screen เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็แข็งแรงมากๆไม่ได้พังกันง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าไปติดให้มันยุ่งยาก
เฮ้ยต้องติดแหละแต่ว่าอันนี้ like เพราะว่ายังเป็นโมเดลอยู่ยังไม่ออกมาใช้จริงก็เลยแค่ like เฉยๆใช่ค่ะมาอ่าน
เรารอ iPhone 5 ใช่ไหม
SMS กันบ้างดีกว่านะคะยังอยู่กับประเด็นที่ว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการทำปะการังเทียมนะคะ
ครับ
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีค่ะทุกท่าน
ครับแสดงว่าเห็นด้วยนะข้อความนี้
เมื่อกี้แบบมีคนเมืองเกินร้อยด้วยอ่ะ S 101ใช่ไหมบ้านเดียวกับโจอี้เลยนะคะ
ฮะชื่อร้อยเอ็ดเหรอ
คุณเป็นลูกครึ่งค่ะอยู่สระบุรีครึ่งหนึ่ง101ครึ่งหนึ่ง
โอ้เธอเรียกตัวเองว่าลูกครึ่งด้วยใช่ป่ะเห็นด้วยกับโจอี้คนสวยมีลอง
เห็นไหมคะสวย ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมครับเห็นด้วยเพราะโจอี้สวยนะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นด้วยจะได้มีปะการังให้ดูคุณเอก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะกับทุก SMS ที่บอกเห็นด้วยกับโจอี้นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยค่ะ
เห็นด้วยจะได้มีปะการังให้ดูเอก
เหมือนเด
นี่มันเป็นปะการังยังไงครับเนี่ยมันเป็นรถถังนะฮะ
ิม เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปะการังในอีกไม่ช้าพี่เต้
นะฮะ
เห็นด้วยกับโจอี้ครับ I want โจอี้หนิงหน่อง ขอบคุณนะคะคุณหนิงหน่องที่เห็นด้วยทุกๆประเด็นเลย
ถ้าปะการังดีก็ให้ทำดีกว่าไม่ทำอะไรเลยปรางซ่า
ถูกต้องค่ะโอ้พี่เต้วันนี้ โดนเจาะยางนะ
ดูช่องนี้ต่อไปเพราะมีเสื้อขาว
S2 โจอี้คนเดียวพี่เต้ถือว่าเป็นเสื้อดำนะคะ
โอเคครับ
เอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้าเรามีคลิปมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ